อาการประชวรของโป๊ปฟรานซิสนะคะ ล่าสุดสำนักวาติกันออกแถลงการค่ะว่าเมื่อวันที่ สาม มีนาคมนะคะสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งศาสนจักรโรมันคาทอลิกซึ่งทรงเข้ารับการรักษาอาการปอดอักเสบมานานกว่า สอง สัปดาห์แล้วได้ทรงประสบภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน สอง ครั้งค่ะซึ่งภาวะนี้เกิดจากเสมหะในหลอดลมสะสมจำนวนมากทำให้หลอดลมหดเกร็งโดยแพทย์ก็ได้ให้การรักษาโดยส่องกล้องหลอดลมและดูดเสมหะออกจากปอดของพระองค์นะคะทั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสต้องกลับไปใช้หน้ากากออกซิเจนและเครื่องช่วยหายใจอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่พระองค์ยังทรงตื่นตัวมีสติและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนี่นับเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะที่อาการประชวรทรุดหนักนับตั้งแต่เข้ารับการรักษาเมื่อ สิบแปด วันก่อนนะคะโดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเข้ารับการรักษาอาการหลอดลมอักเสบเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะก่อนที่จะทรุดลงเป็นปอดอักเสบทั้งสองข้างจากในในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์พระองค์ทรงมีอาการคล้ายหอบหืดและต้องรับเลือดเนื่องจากเกล็ดเลือดต่ำนะคะหลังจากนั้นอาการของพระองค์ก็ดีขึ้นเล็กน้อยค่ะก่อนที่จะมีอาการหลอดลมตีบเฉพาะที่ซึ่งทำให้เกิดการอาเจียนขึ้นนะคะแล้วก็อาการทรงตัวในช่วงสุดสัปดาห์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อในปอดได้ง่ายค่ะเนื่องจากสมัยวัยหนุ่มพระองค์เคยป่วยเป็นโรคเยื่อหุ้มปอดอักเสบจนต้องผ่าตัดเอาส่วนหนึ่งของปอดออกนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ระบุว่าอายุของพระองค์และโรคทางเดินหายใจเรื้อรังที่พระองค์มีอยู่ทำให้การฟื้นตัวนั้นต้องใช้เวลาค่ะโดยเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะคะ ทางโป๊ปฟรานซิสเนี่ยก็ทรงขอบคุณผู้ที่ส่งกำลังใจและคำอวยพรถึงพระองค์ผ่านข้อความในบัญชี X หลังทรงพลาดการนำสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าวเป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกันนะคะซึ่งคริสตศาสนิกชนก็ยังคงร่วมกันสวดภาวนาทุกคืนค่ะเพื่อขอให้พระองค์ทรงหายจากอาการประชวรที่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์รวมถึงในเมืองต่างๆทั่วอิตาลีแล้วก็ในต่างประเทศด้วยค่ะ